ด้านหน้าเนี่ยมีที่วางแก้ว เหมือน Fortuner เลยจะขึ้นยังไงเนี่ย เอื้อมไม่ถึงเสกขึ้นมาจงขึ้นมาจงขึ้นมาจงขึ้นมา ว้า สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับกระบะยอดขายสูงสุด ห้า ปีซ้อน Hilux Vigo Champ ตอนนี้บ้านเราเจอปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณบุคลากรที่อยู่ส่วนหน้าทีมแพทย์พยาบาลและคนไทยที่อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติขอตบมือ ให้เป็นกำลังใจ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน กระบะ Hilux Vigo Champ สี่ประตู double cab เครื่อง สามพัน ขับ สอง คันนี้รถกระบะประหยัดน้ำมันคุณภาพระดับโลก ออกแบบมีสไตล์ล้ำทันสมัยดูเหมือนผู้ชายร่างกายกำยำเลยต้องดึงคริสเตียโนโรนัลโดมาเป็นพรีเซนเตอร์ เลี้ยงบอลหลบหลีกเดาะบอลโชว์ยิงบอลเข้าโกเหมือนน้ำมันวิ่งกระจายเข้าห้องเผาไหม้แต่ผมดูกระจังหน้าเนี่ยเหมือนคริสเตียโนหน้าตาขึงขังยืนอย่างเงี้ย ถ้าเกิดบ้านเรากระจังหน้าเนี้ยก็จะเหมือนทหารเฝ้าประตูยามถือปืนตบปึ๊บหน้าตาแบบขึงขังหน่อยอ่ะ เนี่ยกระจังหน้าคล้ายๆกัน comfort สะดวกสบายในการขับขี่รถอเนกประสงค์กว้างเพราะว่าใช้ตัวถังคัสซีเดียวกับ Fortuner พับเบาะภายในได้ตัวถังสูงทำให้วิสัยทัศน์ในการมองได้ไกล Fuel Efficiency ฉีดเท่าที่ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นผ่านการสั่งงานของกล่อง อี ซี ยู สามสิบสอง บิต ประหยัดน้ำมันจริงๆ Performance เครื่องยนต์ วี เอ็น Turbo Intercooler ขับขี่ได้ปลอดภัยตอบสนองได้ทุกเหตุการณ์ มาดูร่องรอยการใช้งานดีกว่ารถคันนี้เป็น Toyota Hilux Vigo Champ รุ่น G ขับ สอง ตัวท็อปสุดเลย ฝาท้ายให้อะไรมาบ้างก็มีไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็มือจับที่เป็นโครเมียมอาจจะมีร่องรอยการใช้งานหน่อยมีกล้องมองหลังเห็นทุกระยะการถอยปลอดภัยที่สุดโลโก้โตโยต้าเห็นได้ชัดเป็นโครเมียมเคาะฝาท้ายดู บางทั้งคันลองเปิดดูดิข้างใน โอ้น้ำหนักเอาการเหมือนกันได้เรื่องนะ ฝาท้ายติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้วก็ดูร่องรอยการใช้งาน กระบะไม่เคยผ่านการบรรทุกหนักระยะชิดของแนวเชื่อมชิดดีมากเม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ตัวย่อ R แล้วก็ L ยังคงอยู่ครบเหมือนตอนป้ายแดง อือ หนักเอาการ ไฟท้ายออกแบบล้ำทันสมัยเป็นแบบแนวตั้ง เหมือนรังผึ้งอะแปดเหลี่ยมผ่าครึ่ง ฝั่งนี้เอาไปใช้ด้านล่าง ข้างบนเป็นไฟเบรก แล้วก็มีไฟถอย แล้วก็ไฟเลี้ยว อ้าว ใส่โครเมียมมาด้วย ดูสวยเชียวรุ่นนี้เป็น Prerunner แหนบจะอยู่บนเพลาตัวสูง สะโพกหลังมาดูที่ซุ้มล้อ โป่งล้อ โป่งล้อเนี่ยเหมือนกล้ามเนื้อต้นขา เป็นต้นแรงส่งกำลัง speed ออกตัวได้ดี ล้อเป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ใช้ยาง Bridgestone เคาะตัวถังแล้วบางดี ดูแนวเชื่อมตะเข็บด้านข้างเม็ดอาร์ค ตะเข็บขอบกระบะตรงนี้ ระยะของกระบะยังคงอยู่ครบไม่เคยผ่านการเบียดด้านข้าง ประตูหลังมีโครเมียมติดตั้งมาแล้วใช้งานน้อยร่องรอยการถลอกเนี่ยน้อยมาก ประตูออกแบบสวยนะ ด้านหลังตรงนี้อาจจะเป็น curve ส่วนฝั่งนี้อาจจะเป็นมุมตัดหน่อย ยางขอบเนี้ยยังคงสภาพดีอยู่ แล้วก็ความโค้งมนเฉียบคมของเส้นสายทั้งสองข้างเนี่ยตั้งแต่ประตูหน้าจนถึงประตูหลังเนี่ยเห็นไหมยังเป็นเส้นตรงอยู่ curve ตรงเนี้ยสวยเลย ผิวพรรณค่อนข้างที่จะเนียนเคาะแล้วบาง เปิดขึ้นมาปุ๊บตรงนี้มันมีที่ล็อกเด็กด้วย สามารถกันเด็กได้ มีชายบันไดเหยียบขึ้นไป แข็งแรงทำจากอลูมิเนียม อ่า น็อตประตูฝั่งนี้เช็คแล้วเรียบร้อยไม่มีการขยับ ประตูบานหน้าเปิดมาเช็คฟังเสียงดู จะบางแล้วก็โลโก้ด้านหน้าเป็น Hilux เครื่อง สามพัน ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เป็น Common Rail วี เอ็น Turbo กระจกเป็นกระจกที่มีโครเมียมคลุมให้เรียบร้อย มีไฟเลี้ยวที่หูด้วย ตัวถังด้านหน้าเคาะบางๆ มีกระจกมองเวลาเข้าซองตรงนี้ระยะตรงนี้แก้มหน้าเนี่ยจะได้ไม่เบียด ดูซุยซุ้มล้อโป่งหน้าเนี้ยลักษณะเหมือนร่างกายแขนของโรนัลโดอ่ะกล้ามเนื้อต้นแขนเห็นไหมบึกบึนตรงเนี้ยระยะยกสูงอ่ะกำลังพอดีแม็กเท่ากับล้อหลัง ไฟหน้าเป็นไฟที่ลักษณะมองไกลๆเหมือนไฟสี่เหลี่ยมเป็นโปรเจคเตอร์ คิ้วด้านข้างเนี่ยมองดีๆเหมือนกับหางตาของโรนัลโด ฝากระโปรงแล้วเป็นฝากระโปรงเดิมรางน้ำตรงนี้ที่ก็ทำขึ้นมาฝั่งนี้จะสูงกว่า แล้วก็ให้น้ำมันไหลเทด้านข้าง curve ตรงนี้ออกแบบได้สวยนะ แล้วค่อยไหลลงมา ฝากระโปรงด้านหน้าตรงนี้มีจมูกด้านในเนี่ยมองๆเนี่ยมีขนจมูกด้วยสามเส้น โลโก้อ่าเห็นได้ชัดเป็นโครเมียมยังดูสภาพใหม่อยู่เลย เส้นสายดูแล้วคมทุกมุมเฉียบทุกองศาไปดูต่อภายในกันดีกว่า เข้ามาภายในตรวจสอบร่องรอยการใช้งาน ดูคอนโซล ภาพรวม ระยะห่างระหว่างคอนโซล กับกระจกเนี่ยชิดดีไหม เสาหน้ากับคอนโซลระยะชิดกันดี มาดูต่อที่เครื่องเล่น รุ่นนี้เป็นหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นิ้ว เป็นระบบสัมผัส มีร่องรอยการรื้อการงัดแงะไหม ระยะตัวเนี้ยชิดดี ไม่เคยผ่านการรื้องัดแงะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน ด้านนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของความบันเทิง ด้านซ้ายนี่แหละ แล้วก็มีโหมดในการรับโทรศัพท์ ด้วย ส่วนด้านขวาบอกระยะของการขับขี่อัตราการสิ้นเปลือง คอนโซลมองต่ำลงไปอีก ด้านล่างมี power outlet หนึ่ง จุด แล้วก็พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี ชาร์จแบตเตอรี่ใส่มือถือได้เลย รุ่นนี้รุ่นท็อปลำโพง หก ตัว คู่หลังคู่หน้า ด้านบนเนี่ยมีอีก สอง กลายเป็น หก อีกเรื่องหนึ่ง ที่ชอบมากเลยก็คือ ด้านหน้าเนี่ยมีที่วางแก้ว เหมือน Fortuner เลยอ่ะ ขวดน้ำฝั่งนี้ก็วางได้ เบาะรุ่นนี้เป็นเบาะหนังมาดูร่องรอยการใช้งาน เบาะเนี่ยจะมีลักษณะหย่อนยานบ้างก็ธรรมดานะเป็นการใช้งานเบาะคนขับเนี่ยก็นั่งเยอะหน่อยก็จะมีลักษณะหย่อนยานเยอะหน่อยแต่ด้านข้างเนี่ยตึงดี เบาะผู้โดยสารก็สภาพตามรองลงมาเบาะด้านหน้าก็สภาพยังคงดีอยู่อ่า เบาะหลังสภาพหนังยังตึงอยู่เลยนี่ ดึงสลักพับเบาะได้ อ้าวด้านในมีอะไร มีแม่แรง อีกด้านหนึ่งมีที่เก็บ เปิดมาอ้าวเป็นประแจถอดล้ออะไร จะลงดึงปุ๊บปล่อย โอเค ว่างเลย โหสูงสักขนาดนี้จะขึ้นยังไงเนี่ย เอ๊ะ โอ้โหขึ้นได้แข็งแรง กระบะอเนกประสงค์กว้าง เอื้อมไม่ถึงเสกขึ้นมาจงขึ้นมาจงขึ้นมาจงขึ้นมาว้า ตัวถังคัสซีเช็คให้แล้วสภาพเดิมไม่เคยชน สีเช็คให้แล้วแก้มคู่หน้าฝากระโปรงเคยทำสีแต่เดิมบางทั้งคัน เครื่องยนต์เช็คให้แล้วสภาพแน่น ราคาเช็คให้แล้วถูกจริงซื้อได้เลย เอ็ม อี ซี เช็คให้แล้วซื้อได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แชมป์ยอดขาย ห้า ปีซ้อน Hilux Vigo Champ เครื่อง สามพัน ขับ สอง ตัวนี้ world class เหมือนโรนัลโด เราเข้าใจสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เรามีแคมเปญซื้อรถมีเงินเหลือเป็นเงินทุนสำรองสู้กับวิกฤตโควิด สิบเก้า คันนี้ก็มีเงินเหลือ อย่าลืมนะครับชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผม เอ็ม ธนวิทย์อย่าลืมนะสนใจติดต่อเข้ามา